สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องกำลังอยู่กับช่องอีสานแช่หวยเด็ดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับคลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมงวดประจำวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามของแอดแม่น้ำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของแอดแม่น้ำหนึ่งครับผมก็ขอกำลังใจจากพี่น้องโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อผมจะได้หาแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปต่อไปครับผม จังใดก็ตามแต่ครับถ้าพี่น้องเขามาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อเพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางครับสิถูกหรือผิดก็บ่รู้ครับผมพี่น้องทางช่องบ่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วเฮากะมาเริ่มเบิ่งแนวทางตัวเลขหวยลาวพัฒนาของแอดแม่น้ำหนึ่งกันเลยครับผม มื้อนี้ครับแอดแม่น้ำหนึ่งหวยลาวพัฒนาแม่เพิ่นให้วิ่งรูดศูนย์กับห้าฟันศูนย์เด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดศูนย์กับห้าฟันศูนย์เพิ่นว่าพี่น้องผม แล้วกะโตเน้นครับผมแม่น้ำหนึ่งให้เน้นศูนย์ห้ากับศูนย์หกครับผมพี่น้องเน้นศูนย์ห้ากับศูนย์หก แล้วกะเจาะสองโตของแม่น้ำหนึ่งครับมื้อนี้แม่น้ำหนึ่งให้ห้าหก ห้าสี่หกสี่แล้วกะสี่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อนี่คือเจาะสองตัวของเพิ่นครับแล้วแม่น้ำหนึ่งให้กันไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อเอาไผมักกะลองเบิ่งครับเลขกันแม่น้ำหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับผมพี่น้องศูนย์ศูนย์เด้อเลขกันแม่น้ำหนึ่งครับผมหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับเอาพี่น้องเห็นชอบตรงใจกับบันทึกเซฟไว้พี่หน้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจวดจาดฟาดบึ้มกันโหลดครับพี่น้อง